สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดียังไง ลีน
ควร มาตายเจออะไร
สวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีค่ะ
จะไม่มีอะไรปลาเหรอ
หันหน้ามายิ้มหวานด้วย สวัสดีครับผมแอดมินจากช่อง 170 บ้านปลาคาร์ฟนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับเป็นกิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเทศกาลที่เขาเล่นน้ำกันนะครับแต่เราจะมาปล่อยปลานะครับปล่อยปลาให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้องประมูลนะครับ170 บ้านปลาคาร์ฟนะครับได้สัมผัสกับปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็มาจากหลากหลายฟาร์มนะครับให้เลือกชมกันนะครับเรียกว่าเป็นกิจกรรมมหาสงกรานต์นะครับคาราวานปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้ง QR code ไว้นะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์นะครับคลิกนะครับเข้ากลุ่มประมูลปลาคาร์ฟ170 บ้านปลาคาร์ฟนะครับก็ในห้องก็จะมีปลาคาร์ฟนะครับคาราวานปลาคาร์ฟนะครับราคาหลักร้อยนะครับชื่อกิจกรรมฟังอีกครั้งนะครับเป็นมหาสงกรานต์นะครับคาราวานปลาหลักร้อยนะครับมาก็มีปลาคาร์ฟให้เลือกนะครับตั้งแต่ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคา399 บาทนะครับอันนี้คือถูกนะครับแต่ก็จะไม่ให้เกินหลักร้อยนะครับปลาเราจะคัดสรรแบบทุกตัวในฟาร์มเลยนะครับจะลงกิจกรรมในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็ฝากกิจกรรมดีๆด้วยนะครับต้องบอกว่า170บ้านปลาคาร์ฟนั้นไม่ได้ประมูลในราคาถูกแบบนี้บ่อยนะครับก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมปลาตัวอย่างกันนะครับคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารนะครับก็ลงประมูลทุกตัวนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับแอดมินจะทยอยลงเกือบทุกวันนะครับก็พักให้แอดมินเตรียม จะส่งปลาสัก3 วันนะครับก็อาทิตย์หนึ่งก็ลง น่าจะจันทร์ถึงพฤหัสเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องวันเวลาปรับเปลี่ยนตาม ความสะดวกของ พี่ๆน้องๆที่เข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับความสนุกนะครับในเทศกาลสงกรานต์นะครับคนอื่นเราเล่นน้ำนะครับ หรือเล่นน้ำไปด้วยนะครับก็ดูปลาจาก170บ้านปลาคาร์ฟในกลุ่มประมูลไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารบ่อนี้นะครับ ในกลุ่มก็จะ นี่นะครับมีโกโลโมจากโอกาตะนะครับเป็นโกโลโมนี่นะท่านผู้ชมดู คุณภาพของโกโลโมชุดนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับก็ เป็นโกโลโมจากโอกาตะนะครับแล้วก็มี มารูฮิโร่โค้ยฟาร์มนะครับเป็นคุจกุนะครับ มารูฮิโร่โค้ยฟาร์มนี้ ก็เรียกว่า มีอยู่หลักๆอยู่ชากอยนะครับแล้วก็คุจกุนะครับ โอกาตะนี้ก็จะแทรกเข้าไปบ้างนะครับเหลือไม่เยอะแล้วครับโอกาตะแต่ที่หลักๆเลยนะครับกิจกรรมประมูลครั้งนี้นะครับเรามีปลาจากฟาร์มใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมในบ่อถัดไปนะครับ ว่า ปลาจากฟาร์มใหม่นั้นเป็นอะไรนะครับ ก็ บางส่วนก็ทำคอนเทนต์ลงช่องก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับปลาจากปลานำเข้าจากที่ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าฟาร์มอะไรนะครับ ในบ่อต่อไปนะครับ ครับก็ที่จริงวันนี้แอดมินเข้ามาโอ้ล้างบ่อกอง ชุดนี้นะครับ เป็นปลาเข้าใหม่จากนะครับสกามากิโค้ยฟาร์มนะครับปลานำเข้าจากที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ วันนี้ก็ทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จก็จะถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็อันนี้ก็จะลงในกลุ่มนะครับ ทุกตัวนะครับ ลง ข้อมูลในกลุ่มนะครับ170บ้านปลาคาร์ฟทุกตัวนะครับ เป็นปลาเข้าใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปชมปลาใกล้ๆกันเลยนะครับ เนี่ยแอดมินถ่ายให้ชมนะครับพอดี ก็อย่างที่บอกครับวันนี้มาล้างกองก็ลดระดับน้ำลงนะครับ ก็ ฟาร์มนี้เนี่ยแอดมินดูหลักๆแล้วนะครับ ก็เป็น ฟาร์มที่ทำซันเจ้ได้สวยนะครับ นี่นะท่านผู้ชมดูซันเจ้นะครับ แต่ละตัวนะครับ สวยๆนะครับ ก็เรียกว่าเป็นฟาร์มที่ทำ โคซันเจ้นะครับ โคฮากุนะครับซันเจ้โชว่าได้สวยนะครับ ก็บางส่วนก็ ปล่อยประมูลนะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับเรียกว่าคุ้มแน่นอนนะท่านผู้ชมดูคุณภาพนะครับ ของโกซันเจ้จากสกามากิโค้ยฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารนะครับ เนี่ย โอ้โหขึ้นมาดูว่าท่านผู้ชมครับ สวยๆนะครับปานเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เข้ากลุ่ม LINE Open Chat ของ 170 บ้านปลาคาร์ฟนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ
For the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember.
นั่น เอาให้อาหารอีกให้อาหารอีก เอาอาหารให้มัน หยิบอาหารให้ปลาเร็วนู่นปลาตัวใหญ่ๆ ปลาว่ายมาเต็มเลย ครับก็ฝากกิจกรรมด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า กิจกรรมนะครับ170บ้านปลาคาร์ฟนะครับ มหาสงกรานต์คาราวานปลาหลักร้อยนะครับปลาคาร์ฟนะครับหลักร้อยปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับ ก็ฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์นะครับต้อง170บ้านปลาคาร์ฟไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กิจกรรมของเรานะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง description นะครับ ก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับ ก็เข้าไปชมก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่พร้อมนะครับ ยังบอกไม่พร้อมหรือยังไงก็เข้าไปรับชมนะครับปลาที่สวยจาก170บ้านปลาคาร์ฟครับ นอกจากเราจะประมูลปลาแล้วเรายังพูดคุยนะครับ ในเรื่องของปลาคาร์ฟอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ฝาก กลุ่มด้วยนะครับนี่ฮะปลานำเข้าจากญี่ปุ่นหลักร้อยนะครับ สวยๆนะ ตามได้ใน กลุ่มนะครับ LINE Open Chat ของ170บ้านปลาคาร์ฟสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ